สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบอยหลอยจังนะครับ มาชมกันคลิปที่ คลิปถัดไปนะครับ เป็นคลิปของ Star Wars นะครับล้อเลียนอนาคินอีกแล้ว เรามาดูกันว่าจะมีอะไรตลกๆให้รับชมกันนะครับ ชื่อคลิปว่า มันไม่ใช่วิถีของเจได <laughs> มาเริ่มกันเลยครับ
He's too dangerous to be left alive. I'm too weak.
ข้าอ่อนแอ
Oh, don't
อย่าฆ่าข้า
Please. It's not the Jedi way.
มันไม่ใช่วิถีของเจได
He must live.
เขาต้องมีชีวิตต่อ คลิปนี้ผมดูดูกี่ครั้งก็ขำตลอดนี่ผมบอกตรงๆเลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปโปรดของผมเลยผมเนี่ยบางทีเวลาว่างๆก็จะเอามาดูเล่นเช้าเย็นเพราะว่ามันตลกตรง reaction ของที่เขาตัดต่อมามากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกรอบนะครับคราวนี้ผมจะไม่พูดอะไรนะครับ คือตอนแรกอะ ผมลืมพากไปวินดูมันพูดว่าหมอเนี่ยมันอันตรายเกินไปที่จะเก็บไว้ให้มีชีวิตส่วนอนาคินก็บอกว่านั่นไม่ใช่วิถีของเจได แล้วก็ เขาก็เลยตัดไปให้ดู ภาคแอนิเมชันของ Star Wars เกี่ยวกับอนาคินนะครับว่าทำวีรกรรมอะไรเอาไว้บ้าง แล้วก็ จบปิดท้ายด้วยภาพอนาคินกับวินดู ยืนจ้องตากันเมื่อผมชอบช็อตนี้มากเลยครับช็อตสุดท้ายที่วินดูมองจ้องตาแบบประมาณว่านี่มึงพูดจริงเหรอเนี่ยเออลองรับชมดูอีกสักครั้งนะครับ
He's too dangerous to be left alive. I'm too weak. Oh, don't kill me. Please. It's not the Jedi way. He must live.
ผมชอบจริงฉากนี้เดี๋ยวให้ดูอีกรอบฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉากนี้ แหมถ้าผมทำตามก็คงประมาณนี้นะ ประมาณนี้ นี่แม่งพูดจริงหรือเปล่าวะ เฮ้ยอนาคินก็ทำหน้าแบบอืม วอจริงนะเนี่ย อ่ามาคอมเมนต์กันนะครับ อ่า ฟังนะเขาคือผู้ที่ถูกเลือกก็ไม่ใช่ผู้ที่มีความต่อเนื่องคือไม่ใช่คนที่มีมีเหตุมีผลเท่าไหร่ อืมอนาคินว่าอ่าหลังจากนั้นก็ฆ่าฆ่าเด็กตายเป็นเบือนี่แหละเจไดเว นี่แหละหนทางของเจได อ่าอนาคินพูดว่า นั่นไม่ใช่วิถีของเจไดเมดวินดูก็ตอบว่าอ๋อนี่มึงมาพูดเราตอนนี้เนี่ยนะอืม อ่าอนาคินบอกว่านั่นไม่ใช่วิถีของเจไดเขาต้องมีชีวิตอยู่ แล้วก็หลังจากนั้นอนาคินอีกประมาณสิบวิหลังจากที่ตัดแขนวินดูไปก็บอกคุณทำอะไรลงไปเนี่ย อืม สิ่งโง่ๆที่อนาคินทำลงไปมีเพียงสองอย่างอย่างแรกก็คือ เอ่อนั่นไม่ใช่วิธีของเจไดและสองก็คือ ท่านกำลังดูถูกพลังของข้ามากเกินไปแล้ว ท่านประเมินพลังข้าต่ำเกินไป อืมอนาคินบอกว่า เออนั่นไม่ใช่วิถีของเจได อืม เอ่อทีนี้ทุกคนใน เอ่อในสตาร์วอร์ภาคโคลนก็ทำปากแบบว่า อ๋อ จริงดิ ครับ ก็จบกันไปอีกแล้วนะครับกับคลิปนี้ เป็นยังไงบ้างครับ เอ่อถ้าสนุกก็อย่าลืมดูคลิปได้ด้านใต้นี้นะครับ ถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมที่ตรงนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับผม